เล็กเลียบด่วนมีเรื่องคุยนะครับซึ่งอันที่จริงการขออนุญาตกลับบ้านของโทนี่วูดซัมหรือทักษิณชินวัตรก่อนหน้านั้นเล็กเลียบด่วนก็ได้ปุจฉาวิสัชนาไปแล้วเมื่อวันที่3พฤษภาคมที่ผ่านมาเนื่องจากทักษิณได้ทวิตข้อความต้อนรับหลานคนที่7ที่อุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรได้ให้กำเนิดไว้จู่ๆวันอังคารที่9พฤษภาคมทักษิณก็ทวิตรัวๆเลยครับถึง2ครั้งประกาศเปรี้ยงอีกว่าจะกลับบ้านก่อนวันเกิดคือวันที่26กรกฎาคมเพื่อเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมซึ่งห้วงเวลาดังกล่าวจะยังเป็นช่วงเวลารัฐบาลรักษาการของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ข้อความที่ทำให้ใครต่อใครพลอยสะดุ้งก็คือท่อนที่ตบท้ายเอาไว้นะครับว่าทั้งหมดคือการตัดสินใจของผมเองด้วยความรักผูกพันกับครอบครัวแผ่นดินเกิดและเจ้านายของเราอ่านแล้วก็ต้องบอกว่าไม่ธรรมดาจริงๆนะครับเมื่อวันที่1บอกว่าขออนุญาตกลับบ้านจตุพรพรหมพันธ์อดีตแกนนำนปช.ก็ชี้ว่าเป็นการพูดที่หมิ่นเหม่อย่างมากไม่บังควรส่วนวันที่9นะครับคนแดนไกลก็เย้ยหยาท้าดินหนักกว่าเดิมเอ่ยคำว่าเจ้านายของเราถามว่าทวิตรัวๆรอบนี้ทักษิณต้องการอะไรกันแน่มีอะไรลับลวงพรางหรือไม่เล็กเลียบด่วนขอฟันธงครับว่ามี2เหตุผลสำคัญเท่านั้นประการแรกจุดประสงค์หลักอยู่ที่การเมืองการเลือกตั้งต้องการตรึงคะแนนพรรคเพื่อไทยไม่ให้ไหลทะลักไปที่พรรคก้าวไกลโดยเฉพาะอย่างยิ่งสสเขตส่วนคะแนนปาร์ตี้ลิสต์ที่ลือกันว่าก้าวไกลจะแซงเพื่อไทยไปอยู่ที่12ล้านเสียงนั้นไม่ซีเรียสเท่ากับการตรึงสสเขตเอาไว้ซึ่งการประกาศกลับบ้านของทักษิณรอบนี้ทำให้คะแนนในพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานกระชับและกระเตื้องขึ้นในระดับหนึ่งประการที่2ทักษิณมีความต้องการที่จะกลับจริงๆเขาแทงหวยว่ารัฐบาลชุดใหม่เป็นรัฐบาลพรรคเพื่อไทยทุกอย่างจะเดินหน้าไปได้เบื้องต้นกฎกระทรวง2ฉบับของกระทรวงยุติธรรมที่แก้ไขเอาไว้เมื่อปี 2563 สามารถใช้เซฟเฮาส์หรือว่าสถานที่อื่นที่ไม่ใช่เรือนจำเป็นที่คุมขังได้ส่วนมาตรการอย่างอื่นทักษิณก็คงเตรียมการเอาไว้แล้วแต่ทั้งนี้หากหวยหลังเลือกตั้งยังเป็นรัฐบาลขั้วเดิมทักษิณก็อาจจะเปลี่ยนใจยืดเวลากลับบ้านออกไปอีกคำประกาศของทักษิณที่จะกลับบ้าน 20 กว่าครั้งรวมทั้งครั้งนี้อาจจะเป็นนิยายเดิมๆอีกครั้งก็เป็นได้จะมีอะไรให้ฉุกคิดอยู่บ้างก็ตรงที่การเอ่ยอ้างใช้คำว่าเจ้านายทำให้นักข่าวนั้นไปถามลุงตู่ว่าการส่งสัญญาณของทักษิณเที่ยวนี้เป็นไปในลักษณะดีลพิเศษใช่หรือไม่ซึ่งลุงตู่ก็ถามกลับว่าเขาส่งสัญญาณมาทางไหนเหรอตนไม่ได้รับทุกอย่างขึ้นอยู่กับกระบวนการยุติธรรมครับก็สรุปเอานะครับว่าการเลือกตั้งวันที่ 14 พฤษภาคมนี้ที่สุดก็มาเกี่ยวข้องกับเรื่องทักษิณกลับบ้านอีกครั้งจนบางฝ่ายบอกว่าเป็นอะไรที่น่าเบื่อมากๆถ้าแน่จริงทักษิณก็ควรกลับเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมเพราะไม่มีใครเขาห้ามกลับซะหน่อย อย่างไรก็ตามรัฐบาลชุดใหม่ ซึ่งมีความเป็นไปได้ไม่น้อย ว่าอาจจะยังเป็นรัฐบาลลุงตู่กับคณะเดิม ก็อาจจะถึงเวลาที่จะต้องถอนชนวนความขัดแย้ง ด้วยการนิรโทษกรรมคดีทางการเมือง ที่ยังเป็นภูเขาใต้น้ำแข็งนำประเทศออกจากความขัดแย้ง สลายสีเสื้อสร้างความเป็นปึกแผ่นให้กับพลังแผ่นดินอย่างจริงจัง ใช่หรือไม่ว่าวันนี้คำว่าระบอบทักษิณหรือผีทักษิณไม่ได้น่ากลัวเหมือนเมื่อก่อน ที่น่ากลัวกว่าก็คือระบอบสัมพันธ์ใหม่ ซึ่งหากสุดท้ายไปผสมพันธุ์กับระบอบทักษิณด้วยแล้ว บ้านนี้เมืองนี้ดูไม่จืดอย่างแน่นอนครับ